สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น Honda Civic นะครับ คันนี้เป็นรุ่น FD นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ วันนี้นะครับเข้ามานะครับติดตั้งนะครับเป็นไฟใต้ท้องรถนะครับกับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ คุณลูกค้านะครับก็เลือกนะครับเป็นไฟใต้ท้องรถที่สามารถใช้ตัวรีโมทควบคุมได้ และใช้แอปโทรศัพท์ควบคุมได้นะครับ ตอนนี้นะครับทางช่างนะครับก็กำลังดำเนินการนะครับ ติดนะครับไฟใต้ท้องรถนะครับเป็นแบบกันน้ำได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะติดนะครับทั้ง สี่ จุดนะครับ ทั้งมุมหน้ารถนะครับ ข้างรถหลังรถนะครับ รวมเป็น สี่ จุดนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า รถความสวยงามนะครับของการติดไฟใต้ท้องรถของรถ Honda Civic FD สองศูนย์ศูนย์แปด คันนี้นะครับ ให้ความสวยงาม เพิ่มความเท่ เพิ่มความสวยงามให้กับรถได้อย่างไรนะครับ อตอนนี้นะครับเราก็ติดตั้งนะครับตัวไฟใต้ท้องรถสำหรับ Civic FD คันนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ผ่านแอปโทรศัพท์ได้แบบนี้เลยนะครับก็สังเกตนะครับ ตอนนี้เป็นกลางวันไฟอาจจะไม่ชัดนะครับ สามารถเลือกสเต็ปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาลองเลื่อนดูนะครับ ก็จะเปลี่ยนสเต็ปได้นะครับ แสงต่างๆนะครับ ตาม ตามสีนะครับของตัวรถได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวรถก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนได้นะครับ สีเป็นสเต็ปต่างๆนะครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับ เป็นไฟสีต่างๆ ได้ตามใจชอบนะครับ ตามแอปแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ เราก็เลือกผ่านแอปโทรศัพท์ได้เลยนะครับ สีต่างๆก็จะ โชว์มาในสเต็ปที่เราชอบได้เลยนะครับท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวลงคลิป ไฟตอนกลางคืน เดี๋ยวรอคุณลูกค้าส่งคลิปมาให้นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟใต้ท้องรถนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ร้าน OBD SHOP ยินดีให้บริการนะครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับตัวไฟนะครับใต้ท้องรถที่คุณลูกค้านะครับ กลับไปบ้านตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ส่งมาให้เราดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น Honda Civic FD นะครับ รุ่น ปี สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ไฟที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีไฟทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ก็คือด้านหน้านะครับ ด้านข้างซ้ายและขวาและด้านหลังนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ